หลวงพ่อพุธเตือนคนเบื่อโลก ชั่งใจให้ดีก่อนจะโกนหัวบวช เผยเคล็ดลับฉบับพระป่า ปฏิบัติธรรมแบบไหนจึงเรียกได้ว่ามาถูกทาง ปฏิบัติธรรมแล้วถ้ารู้สึกเบื่อครอบครัว เบื่อโลก เบื่อสงสาร อย่าไปเชื่อความรู้สึกของตัวเอง ถ้ามันเบื่อ ดูไปจนมันหายเบื่อ แต่ถ้าหากพอปฏิบัติธรรมได้ธรรม เห็นธรรมแล้วนี่ มันทำให้รู้สึกเคารพบูชา พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เมตตาสงสารครอบครัว แล้วความรักระหว่างครอบครัวของเรานี่ ทีแรกเรารักด้วยกิเลสตัณหา แต่มาภายหลังจะเหลือแต่ความเมตตาปราณี แล้วเราจะทอดทิ้งซึ่งกันและกันไม่ได้ ยิ่งปฏิบัติไปเท่าไหร่ ความเมตตาปราณีมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เราจะอยู่ด้วยกันโดยไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น เกี่ยวกับทางเรื่องของกิเลส เราจะไม่มีอะไรต่อกัน หรือไม่มีอะไรต่อกัน เราจะอยู่กันได้อย่างสบาย เพราะความรักและความเมตตาปราณี นี่เป็นความรักที่บริสุทธิ์สะอาด ถ้ารู้สึกอันนี้เกิดขึ้น ในบรรดาพ่อแม่พี่น้อง สันนิษฐานได้ว่าเราปฏิบัติธรรมได้ผล แต่ถ้าปฏิบัติแล้วเบื่อโลก เบื่อสงสารอยากโกนหัวไปบวช อย่าเพิ่งเชื่อ อันนั้นแหละตัวมารร้ายที่สุด บางทีเราหลงเชื่อมัน เราทิ้งครอบครัวไป แล้วในเมื่อมันหายเบื่อ แล้วมันก็ไปเจอเบื่อข้างหน้าอีก ไปมีเบื่อข้างหน้าอีกต่อไป หลวงพ่อพุธยืนยัน ปาฏิหาริย์มีจริง ทั้งปาฏิหาริย์แท้ และปาฏิหาริย์เทียม มีวิธีสังเกตง่ายๆ อาจกล่าวได้ว่าหลวงพ่อพุธเป็นพระสงฆ์ที่เชี่ยวชาญ การฝึกสมาธิเป็นอันดับต้นๆ ในหมู่พระสงฆ์ไทย อันที่จริงการฝึกสมาธิก็เป็นสิ่งที่ศาสนาหลายศาสนาในประเทศอินเดียสอนกันมานานแล้ว สมาธิที่สอนกันในศาสนาเหล่านั้น มีจุดประสงค์เพื่อควบคุมจิตหรือความคิดให้แน่วแน่ เมื่อจิตของผู้ที่ฝึกสมาธิแน่วแน่ จนถึงระดับหนึ่งแล้ว จิตนั้นจะสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์บางอย่างออกมาได้ ซึ่งการฝึกสมาธิเพื่อจุดประสงค์เช่นนี้ ก็มีการนำมาสอนกันในศาสนาพุทธ ด้วยในนามของสมถภาวนา หลวงพ่อพุธก็เป็นผู้หนึ่ง ที่เคยได้รับการฝึกสมาธิแบบสมถภาวนา มาอย่างเข้มข้น และดูเหมือนว่าจะเคยมีประสบการณ์ ในการได้เห็นสิ่งเหนือธรรมชาติ ต่อหน้าต่อตามาไม่น้อยเลยทีเดียว มโนมยิทธิ ได้จากเจ้าคุณอริยะ ท่านก็เคยให้พวกเรา นั่งไปดูนรกดูสวรรค์เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช้ภาวนา การภาวนาหรือนั่งสมาธิไปดูนรกไปดูสวรรค์นั้น ตามตำรับของไสยศาสตร์มันมีแบบมีแผนให้ศึกษากัน ซึ่งมีหลักฐานปรากฏอยู่ในหนังสือ กรรมฐาน 12 ยุค วิธีการก็คือ พอจิตมันสงบเป็นอุปจารสมาธิเกิดสว่างขึ้น ผู้ภาวนาจะมีอาการสั่นเหมือนกับผีสิง พอเสร็จแล้วสภาพจิตของผู้นั้น จะแสดงอาการไปดูนรกไปดูสวรรค์ตามที่ต้องการ ตามแบบแผนตามตำรับตำรา ที่กล่าวไว้ที่จำได้ อันนี้ได้เคยทดสอบพิจารณาดูแล้ว คนเราทุกคนมีฤทธิ์มีอิทธิพลมีอำนาจอยู่ในตัวเพราะเราเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติ ในชาติก่อนๆเราอาจจะเคยได้เป็นฤาษีบำเพ็ญฌานบำเพ็ญตบะ เราก็ไม่ทราบได้เมื่อเป็นเช่นนั้น ฤทธิ์อิทธิพล และอำนาจที่เราเคยบำเพ็ญมาในภพชาติก่อน จิตใต้สำนึกของเราจะเป็นผู้เก็บบันทึกเอาไว้ แล้วจะติดไปกับจิตของเราทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าเราจะไปเกิดในที่ใดภพใด หลวงพ่อพุธยืนยันมาแบบนี้ก็แปลว่า เรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทั้งหลายเหล่านี้มีจริง แต่ถึงจะมีจริงก็ถามได้ว่า มีแล้วได้ประโยชน์อะไร อันที่จริงการฝึกสมาธิแบบสมถภาวนา เพื่อหวังผลในด้านอิทธิฤทธิ์นั้น ศาสนาพุทธก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่อิทธิฤทธิ์เหล่านั้นก็เป็นของชั่วครู่ชั่วยาม พูดง่ายๆก็คือเป็นได้แค่ปาฏิหาริย์เทียม เพราะคนเราเวลากลุ้มใจ ฤทธิ์เดชที่มีก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ เมื่อผ่านประสบการณ์ ในการฝึกสมาธิมาได้สักระยะหนึ่ง หลวงพ่อพุธก็เริ่มที่จะเรียนรู้ว่า ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงนั้น จะต้องเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ การฝึกสมาธิที่เป็นไปเพื่อการนี้ ก็คือการฝึกสมาธิ ในแบบที่เป็นของศาสนาพุทธแท้ๆซึ่งเรียกว่าวิปัสสนาภาวนา หรือสัมมาสมาธิ หลวงพ่อพุธพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ทั้งหลายที่กล่าวมานั้น มีได้เกี่ยวเนื่องด้วยการทำสมาธิภาวนา ตามแบบที่ถูกต้องซึ่งเรียกว่า สัมมาสมาธิ และขอให้ท่านทั้งหลายพึงเข้าใจ ว่าการทำสมาธิตั้งแต่ขั้นปฐมฌาน ถึงขั้นจตุตถฌานนั้น มันยังเป็นสมาธิสาธารณะทั่วไป แก่ทุกลัทธิศาสนา และแก่ลัทธิที่มีการปฏิบัติสมาธิโดยทั่วๆไป เพราะฉะนั้น สมาธิของพระพุทธศาสนานั้น จึงอาศัยหลักศีลตามขั้นภูมิของแต่ละบุคคล ผู้ปฏิบัติอยู่นั้นเป็นหลักตัดสินว่า สมาธิของเขาถูกต้องหรือไม่อย่างไร ขอให้ถือคติ ว่าสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมอันใด ถ้าหากมันเป็นไปเพื่อความอยากใจ เป็นไปเพื่อพอกพูนกิเลส เป็นไปเพื่ออิทธิฤทธิ์ เป็นไปเพื่อการกระทำอะไรแปลกๆต่างๆเช่น อย่างการเป็นหมอดูด้วยสมาธิเป็นต้น พึงเข้าใจเถิด ว่ามันเป็นมิจฉาสมาธิ ซึ่งออกนอกหลักพระพุทธศาสนา สมาธิในพระพุทธศาสนาจะต้องเป็นสัมมาสมาธิ ที่ประกอบพร้อมด้วยองค์อริยมรรค ผู้ปฏิบัติเมื่อจิตประชุมพร้อม ลงสู่องค์อริยมรรคแล้ว จิตจะดำเนินไปเพื่อความหมดกิเลสเท่านั้น ไม่เป็นไปเพื่อความพอกพูนกิเลสทั้งหลาย ฟังหลวงพ่อพุธแล้วก็นึกถึงเรื่องจริงเรื่องหนึ่ง เรื่องก็มีอยู่ว่า ฤาษีผู้มีฤทธิ์ตนหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ฤาษีตนนี้มีฤทธิ์มาก เพราะบำเพ็ญตบะมายาวนานถึง 25 ปี วันหนึ่งพระพุทธเจ้าได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับฤาษีตนนั้น จึงได้ถามฤาษีนั้นว่า เวลา 25 ปีที่เสียไป ท่านได้บรรลุมรรคผลอะไรกลับคืนมาบ้าง ฤาษีตอบทันควัน ด้วยความโอหัง ว่าตนสามารถข้ามแม่น้ำด้วยการเดินบนผิวน้ำได้อย่างสบาย พระพุทธเจ้าจึงพูดให้ฤาษีสำนึกว่า ถ้าเช่นนั้นก็นับได้ว่าได้กำไรไม่คุ้มค่ากับความยากลำบากตรากตรำที่อดทนมา เพราะท่านจะสามารถข้ามแม่น้ำด้วยการว่าจ้างคนแจวเรือได้ ในราคาเพียงสตางค์เดียว สัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิต้องมีศีลเป็นมูลฐาน คติธรรมหลวงพ่อพุธฐานิโย สมาธิที่ปราศจากศีลเป็นเครื่องควบคุมนั้น สมาธิอันนั้นไม่เป็นไปในการตรัสรู้มรรคผลนิพพาน ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริง ไม่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ไม่เป็นไปเพื่อความหมดกิเลส สมาธินอกหลักพระพุทธศาสนายิ่งทำได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอวดกล้าอวดเก่งมีทิฏฐิมานะ กิเลสยิ่งตัวใหญ่ตัวโตขึ้นมา ในเมื่อทำจิตสงบลงไปได้แล้ว ก็รู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ เช่นจะทำเครื่องรางของขลังก็ขลัง อยากรู้จิตใจของผู้อื่นก็ย่อมรู้ได้ อยากจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็ย่อมรู้ได้ แต่เมื่อมาสังเกตดูแล้ว ยิ่งรู้ยิ่งเก่ง ตัวกิเลสทิฏฐิมานะ ความทะนงตัวมันก็ยิ่งมากขึ้นทุกทีทุกที คือว่าไม่เป็นไปเพื่อความหมดกิเลส อันนี้คือหลักฐานสมาธิในลัทธิของพระพุทธศาสนา ยิ่งบำเพ็ญเก่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มกิเลสหนักขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นสมาธิอันนี้จึงไม่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น เป็นไปเพื่อการสร้างกิเลส แต่สมาธิที่จะดำเนินไปเพื่อความหมดกิเลสอย่างจริงจังนั้น ต้องขึ้นต้นด้วยศีล ผู้ที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะให้สมาธิที่ถูกต้อง เป็นสัมมาสมาธิ ให้ได้ปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิ ต้องอาศัยศีลเป็นมูลฐาน ศีลที่เรารักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วนั่นแหละ จะประคับประคองจิตใจ ให้มีความสงบลงสู่ความเป็นสมาธิอย่างถูกต้อง เมื่อสมาธิอาศัยอำนาจแห่งศีล เป็นเครื่องอบรมปัญญา ก็คือความรู้เกิดขึ้นมาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ ทีนี้หลักตัดสินว่าเราจะปฏิบัติอะไรผิดอะไรถูก เราก็ต้องย้อนมามองตามหลักของศีลห้าอีกนั่นแหละ คุณธรรมที่เกิดขึ้นในจิตในใจ ถ้าหากว่าสิ่งใดมันทำให้จิตใจเราต้องคิดที่จะละเมิดศีลห้าข้อ ไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่ง ก็แสดงว่าคุณธรรมที่เกิดขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่ง การละกิเลสด้วยความตั้งใจนี้ ก็หมายถึงการละตามกฎของศีลห้าข้อนั้นเอง พระท่านเทศว่า จงละกิเลส โลภโกรธหลงอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความจริงมันเป็นโวหารการเทศ กิเลสในจิตใจนี้เราละไม่ได้ ละไม่ได้เด็ดขาด เราจะไปนึกละ เอาสัญญา ละไม่ได้เด็ดขาด แต่กิเลสหยาบๆที่จะพึงล่วงเกินทางกายวาจานี้ เราจะละเอาได้โดยเจตนา นี่ขอให้ท่านทั้งหลาย พึงความเข้าใจเช่นนี้